อ้าววันนี้ครับได้ฤกษ์ถ่ายคลิปใหม่ฮะมาทำอะไรกัน
อ่าวันนี้มีมีอะไรทำบ้าง
วันนี้ มีกล่องโฟมนะฮะที่ไม่ได้ใช้นะ
อ่ามีของเหลือ อ่ามีของเหลือ
อืม ก็เลยได้ไอเดียแล้ว
ทำอะไรดี
เอามาทำโต๊ะแล้วกัน โต๊ะปูน
โต๊ะปูน
อ่าโต๊ะปูน
อ่าโอเค
อ่าเราจะใช้อะไรมั่ง สิงห์ Water Seal นะฮะอันนี้ก็กระป๋องมันเก่าจังวะ
อ๋อนะ ของเราเองแหละมันเหลือเหลือ
เอออันนี้ตัวปูนกันซึมนะครับเดี๋ยวเราจะเอามา ทาด้านนอกก่อนเลย
อ๋อก็คือ
สีด้าน
ทากันซึมตัวกล่องมันก่อน
อ่าใช่
ปูนมันฉาบบนโฟมได้ใช่ไหม
ฉาบได้ฮะฉาบได้โอเคไป
ทำอะไรก่อน
ทำอะไรก่อน
ผสมผสม
ตกปูน
อัตราส่วนนะครับตัวนี้เนื่องจากกล่องโฟมมันไม่ค่อยมีรูพรุนนะ
อ่า
มันไม่ได้เป็นแบบตามดอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ใช้สัดส่วนปูน สองจุดห้า นะครับต่อน้ำหนึ่งส่วนก็ใช้ถ้วยตวงที่มีขนาดเดียวกันนะฮะ ปูนสองครึ่งจัดไป
ดูเนื้อปูนหน่อย
อ่าดูเนื้อปูนหน่อยครับ อ่าปั่นออกมาก็ดูเนียนดีนะ
อ่า เหลวๆหน่อยสองจุดห้าก็จะเหลวๆหน่อย
อ่า จัดไป
เราก็จะใช้อะไรทานะ
ใช้แปรงครับแปรงใช้แปรง
ปกติเราจะใช้เป็นลูกกลิ้งเนาะแบบที่กว้าง
ใช้ได้ทั้งคู่ฮะแปรงลูกกลิ้งหรือใช้เกียงก็ได้นะครับ
ๆอ่าแต่อันนี้มันอันเล็กๆเราก็ใช้แปรงก็พอ
อ่านี้มันใช้แปรงก็ได้มันมีซอกมุมเหมือนกันการทานะครับก็ทาทั้งหมดสองรอบนะฮะ
อ่าเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมนะครับ
ทางเรียกอะไรทาไขว้กัน
อ่าทางไขว้กัน
อ่า
ไขว้เป็นอย่างเงี้ย
ทา อ่าใช่
รอบแรกทามางี้ใช่ไหมรอบสองก็ต้องทาอย่างงี้ตั้งขึ้นมา
อ่า อ่าแต่ต้องรอรอบแรกแห้งก่อนเนาะ
ใช่
โอเค
ครับโอเคเริ่มกันเลย โอเคชั้นแรกเรียบร้อยฮะ
เอามาก่อนมาก่อน
ไปไหนไปไหน
ยกไปไหน
ชั้นแรกเรียบร้อยประมาณนี้นะฮะ
อ่า
ก็ทากลบให้ทั่วฮะเดี๋ยวเราก็จะวาง
ตากแดดหน่อยเนาะ
ตากแดดไว้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ฮะจะได้แห้งไวหน่อย แล้วเดี๋ยวจะได้ลงชั้นสองนะครับ
รอ โอเคทิ้งไว้ก่อน
โอเคทิ้งไว้
A few moments later.
โอเค แห้งแล้วฮะ
อ่า
อ่า
ประมาณนี้นะแห้งแล้ว
ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทารอบสองกันนะครับรอบสองก็สัดส่วน ปูน สองจุดห้า ต่อน้ำหนึ่งนะครับ
เหมือนเดิม
เออเหมือนเดิม โอเค
แต่
ลุยเลยผสม
อ่าผสมก่อน
เดี๋ยวจะทาให้มันหนาขึ้นหน่อยนะอันนี้รู้สึกบางไปนิดหนึ่ง จริงจะทากี่รอบก็ได้นะฮะแค่รอให้มันแห้งหน่อย
นะครับ อ่ะอันนี้เรา เราจะทาเขาเรียกอะไร ทาไขว้นะ
ครับ
ตรงข้ามกับที่ทาชั้นแรกเลย
โอเคเรียบร้อยครับ
ยังนะยังอันนี้แค่ครึ่งเดียว
ลองนั่งดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่แห้ง
โอเคเดี๋ยวตากแดดทิ้งไว้แห้งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นปลายล็อบ
อ่า
กล่องล็อบ
สวยงามเลย กรอบครับโต๊ะไม่เหรอตอนแรกบอกทำโต๊ะ
กลายเป็นโต๊ะละอ่ะโต๊ะโต๊ะล็อบเดี๋ยวดูกันต่อว่ายังไงดี ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะโดนแดดแรงๆน่าจะแป๊บเดียวแห้ง
Two thousand years later.
โอเคครับ เรียบร้อยสองชั้นแห้งแล้ว
นี่
ดึงกล่องโฟมกลายเป็นปูนไปแล้วครับ ใช้ได้นะผิวสัมผัส อ่ะเดี๋ยวมา skim ให้มันเรียบอีกทีเลย จัดไปฮะช่าง ตัวนี้ skim ตัวนี้นะครับใช้ ใช้เป็น เอส เค ศูนย์ สาม นะครับ โอเคเรียบร้อย
เออหรือจะวางชิดๆอ่ะ เรียบร้อยนะ
skim หนึ่งชั้นนะครับ
ก็เป็นไง
ก็ดี
อ่ะก็ดีนะ
<laughs> เป็นไง ก็ดี
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราขัดขัดอีกรอบอยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันทิ้ง texture ไว้ฮะ
อ่า
มันฉาบให้เรียบยาก เดี๋ยวเราค่อยเอากระดาษทรายนะฮะลูบออกให้มันเรียบ แล้วก็เคลือบ
อ่าเคลือบน้ำยา
เอส เอส สี่ร้อย นะ
ให้มันเงาแวบ
เออ
โอเคอันนี้ก็ทิ้งไปก่อน
อยากดูเหมือนกันว่าเป็นไง ทิ้งเอาไว้นะฮะ ให้แห้งวันหนึ่งเลยแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีวันรุ่งขึ้น
The next day.
โอเคครับ เรียบร้อยชั้นแรก
ข้ามวันแล้วเนาะ
ข้ามวันแล้วอ่ะลองดู
อ่าสภาพเป็นไง สีประมาณนี้
เดี๋ยวจะลองใช้กระดาษทรายขัดให้เรียบดูนะฮะ
อ่ะ
ตอนนี้มันมีตะเข็บเกี่ยงอ่ะ ลงมือกัน
เราใช้กระดาษทรายแบบละเอียดเลย
กระดาษทรายละเอียดครับเบอร์ ร้อยแปดสิบนะฮะ
นะครับ
โอเคครับขัดกระดาษทรายแล้วเรียบร้อยปัดฝุ่นออกก่อนนะ
อ่ะ ตัดเสร็จก็ปัดฝุ่นหน่อย
อันนี้คิดว่า เราน่าจะเคลือบได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวปัดฝุ่นออกแล้วเราก็ใช้ เอส เอส สี่ร้อย เคลือบไปเลยนะครับ ดูดิว่าจะลายขึ้นเยอะไหม
ดูลายขึ้นเยอะ ใช่ อ่ะมาแล้ว เอส เอส สี่ร้อยเรา
ครับชั้นสองครับชั้นแรกแห้งแล้วต่อชั้นสองเลยนะฮะ
อ่า จะได้เงาขึ้นไปอีก
จะได้เงาขึ้นลองดูครับ โอเคครับรอบสองเรียบร้อยนะฮะ
แห้งแล้ว
แห้งแล้วแต่เราจะกลิ้งสามรอบเอาให้มันเงาไปเลยก็เดี๋ยวมาดูผลสรุปกันเป็นไงมั่ง เรียบร้อยครับสามชั้นกล่องโฟม
โอ้โหเงาแวบเลยนะ
เงาแวบกลายเป็นหิน <laughs> กลายเป็นโต๊ะหินนะฮะ
โต๊ะหินเฉยเลย
เออดูข้างหลัง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นข้างหน้าเป็นอะไรวะ
<laughs> ก็โอเคนะเงา
มันดูดูดูมีอะไรขึ้นมานะจากกล่องเปล่าๆเลย
เออก็ถือว่าเอาวัสดุที่ไม่ได้ใช้งานนะฮะเอามาทำ
แข็งแรงแค่ไหนครับเนี่ย
ก็ผมว่าก็แข็งแรงนะ
อ่า
ผมดูว่า
ใจเย็นๆแต่แต่แต่ข้างในมันยังเป็นโฟมไง
อ่า
เออ
ก็แสดงให้ดูฮะว่าปูนมันก็ยึดเกาะกับวัสดุประเภทโฟมได้นะเอาไปใช้ในงานแบบงาน ดี ไอ วาย อะไรเงี้ยนะฮะ
ได้หมด
ได้หมดนะครับ
หมายถึงฉาบตัว skim เพียวๆกับ
ฉาบ skim เพียวๆกับโฟมก็ได้แหละ
โฟมก็ได้ เออ
อ่าแต่ว่าเรามีกันซึมไปด้วยป้องกัน นะฮะ เผื่อน้ำซึมอะไรเงี้ย โอเค เอาไปไหนดี
ไปไว้ไหนดีครับ
ไปตั้งไว้ในออฟฟิศแล้วกันเอาไว้วางของเล่นๆนะฮะ
นะฮะ
โอเคครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะฮะ ไว้ยังไงมีคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรต่อไปนะฮะ
โอเคครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ